รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ทองคำ ฝันเห็นทองคำ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐกรรัตนจิราวัฒน์โหราพราหมณ์ วันนี้จะมาทำนายฝันให้กับคุณที่เกี่ยวกับทองคำค่ะ ไม่ว่าคุณจะฝันว่าคุณจับทองได้ทองหรือใส่ทอง และฝันนั้นจะเป็นทองคำที่จะเป็นทองก้อนหรือเป็นทองรูปพรรณจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือหรือจะเป็นแหวน เรามีคำทำนายให้คุณค่ะ ถ้าฝันเห็นทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนทองสร้อยทองนั้น ถือว่าเป็นฝันที่ดีค่ะ เป็นสัญญาณที่บอกได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากความพยายามค่ะ ในอนาคตคุณจะมีความร่ำรวยเงินทองเพิ่มขึ้น จากความพยายามในการทำงานของคุณนะคะ ไม่ว่าการนำเงินไปลงทุนใดๆหากฝันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเนื้อคู่ที่มีความร่ำรวยกว่าคุณ แต่เนื้อคู่ของคุณคนนี้ถึงจะมีความร่ำรวยกว่า แต่ยังไม่ใช่ผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการนะคะ ยังเป็นลูกจ้างอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณได้ใส่ทองคำนั้นด้วยนะคะ คือได้ทองคำมาแล้วแล้วเอามาสวมใส่ด้วย แต่ ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่เข้า คับไปหลวมไป อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะสูญเสียโอกาสนั้น โอกาสดีๆของคุณ เพราะความประมาทของคุณเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแจกแจงนะคะ ไปทีละส่วนละส่วนนะคะ ว่าฝันเห็นทองนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ถ้าฝันว่ามีคนให้ทองเยอะมากเลย เอามารวมกันเป็นกองๆนะคะ แปลว่าคุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ โชคลาภต่างๆจะเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีความรักหรือคนรักที่คิดเล็งอะไรไว้ก็ตามนะคะ จะสมหวังจังหวะชีวิตของคุณนี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรใด ๆนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ แต่ถ้าคุณฝันว่าเจอก้อนทองคำล่ะคะ ถ้าฝันว่าเจอก้อนทองคำแปลว่าชีวิตในช่วงนี้ จะมีแต่ความสุขทำกิจการงานอะไรนะคะก็ให้แบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อนและยังมีเรื่องของโอกาสแห่งโชคลาภลอยที่จะมาจากคนใกล้ตัวค่ะแต่ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะให้ระวังเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะที่จะมีความคิดไม่ตรงกับคุณขัดแย้งกับคุณจะมาขัดขวางในเรื่องนั้นๆที่คุณคิดว่ากำลังจะตัดสินใจหรือมีความสุขเรียกว่าเขาเข้ามามีอิทธิพลกับคุณค่ะระวังไว้ให้มากๆนะคะในช่วงนี้นะคะคุณยังมีโอกาสที่จะได้ พบปะมิตรสหายได้มีการสังสรรค์และได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูงด้วยค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นทองรูปพรรณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองคำนะคะหรือว่าจะเป็นสร้อยข้อมือก็ตามผู้ที่เห็นฝันเห็นทองรูปพรรณนะคะถ้าเป็นหญิงทำนายได้เลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เร็วๆนี้แต่ถ้าคุณตั้งครรภ์อยู่แล้วขอทำนายว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกสาวแล้วก็เป็นลูกสาวที่น่ารักน่าชังค่ะและพ่อแม่ก็สามารถจะพึ่งพาเธอได้ในอนาคตด้วยนะคะและเธอก็ยังเป็นขวัญใจของที่บ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่และทุกท่านนะคะที่ได้เห็นความน่ารักของเธอก็จะต่างลุ่มรักและก็เอ็นดูเธอค่ะสำหรับเรื่องของการงานนะคะหากก่อนหน้านี้ทำอะไรติดขัดมีอุปสรรคนะคะตอนนี้ปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายลดลงค่ะการงานจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณสามารถผ่านลุล่วงไปด้วยดีค่ะ แต่ถ้าฝันว่าสร้อยทองนั้นมันขาด ถ้าสร้อยขาดนะคะ ถ้าฝันว่าตัวเองเป็นคนทำเองนะคะหมายความว่าความรักของคุณจะมีปัญหาต้องมีเรื่องให้ผิดใจกันค่ะหรือขาดหายจากกันนะคะหรืออาจจะต้องสูญเสียของที่รักต้องระมัดระวังค่ะช่วงนี้คุณต้องระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะอาจจะมีศัตรูคู่แข่งมาช่วงชิงในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะหรือในเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วต้องตั้งสติให้ดีต้องตั้งรับมือให้ดีค่ะ แต่ถ้าฝันเป็นทองคำแท่งล่ะคะถ้าเป็นทองคำแท่ง สัญญาณต่างๆบอกได้เลยว่า หากคุณมีพันธสัญญาหรือความลับ ที่คุณเคยเก็บและปิดบังเอาไว้นะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดเผยค่ะแต่สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะใครที่ต้องมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็จะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะโยกย้ายงานนะคะตอนนี้เป็นจังหวะที่ดี คุณจะเปลี่ยนงานซึ่งพอเปลี่ยนแล้วชีวิตคุณดีขึ้นมีความสุขขึ้นค่ะ ถ้าฝันว่าได้จับทองล่ะคะถ้าฝันว่าได้จับทองแสดงว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างเหนือความคาดหมายจากความพยายามของคุณธุรกิจอะไรที่ลงทุนไปตอนนี้นะคะได้เวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาเป็นกอบเป็นกำค่ะถ้าหากว่าคุณกำลังคิดที่จะเริ่มลงทุนอะไรบางอย่างนะคะจังหวะนี้เรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่าได้ลังเลค่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วลุยได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณฝันว่าใส่สร้อยข้อมือทองคำล่ะคะ ถ้าเป็นสร้อยข้อมือทองคำนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นจี้ด้วยนะคะเป็นสร้อยแล้วมีจี้ด้วยนะคะคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้มีเงินมีทองไหลมาเทมาค่ะจากสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ความเครียดที่เคยมีนะคะจะค่อยๆลดลงค่ะคุณจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่โดนใจหากคนฝันนั้นเป็นผู้หญิงและกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ทายว่าคุณจะได้ลูกสาวค่ะแต่ถ้าเป็นผู้ชายฝันแบบนี้นะคะแสดงว่าคุณกำลังมีความสุขทางใจค่ะเรียกว่าเป็นสุขล้นที่เกิดจากตัวของคุณหรือจากคนรอบข้างที่ทำให้คุณอิ่มใจค่ะ แต่ถ้าเราฝันว่ากำลังไปซื้อทอง ถ้าฝันว่าไปซื้อทองนั้นแปลว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าหรือจากเพื่อนสนิทนั่นแหละนะคะที่ทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จราบรื่นไปด้วยดีนะคะและช่วงนี้นะคะยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองโชคลาภอย่างมากมายรวมถึงคนที่ต้องการเปลี่ยนงานนะคะแล้วเปลี่ยนไม่ได้สักทีนะคะหรือไปสมัครงานเอาไว้ยังไม่เรียกตัวยังไม่สัมภาษณ์โอกาสมาถึงแล้วค่ะเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเพราะเขาจะเรียกคุณเข้าทำงานค่ะ แต่ถ้าฝันว่าได้ใส่ทองเส้นใหญ่เบิ่มเลยนะคะ ถ้าทองเส้นใหญ่นี้แปลว่าอะไรแปลว่าฝันนี้ก็ยังคงเป็นฝันดีอีกเหมือนกันค่ะนอกจากจะมีโชคลาภลอยแล้วนะคะ การงานของคุณความคิดของคุณก็โลดแล่นปลอดโปร่งนะคะถ้าฝันเห็นทองเส้นใหญ่นี้จะมีโอกาสใหม่ๆที่คุณอาจจะได้รับเข้ามาบางทีมาในรูปแบบของการงานหรือเป็นเรื่องของความรักค่ะรวมถึงเรื่องของโชคลาภลอยด้วยโอ้ถือว่าเป็นฝันที่ดีนะคะแต่ถ้าคุณฝันเห็นทองเยอะมากๆเลยนะคะเหมือนกับเราดูในหนังอะพอเขามีทองเปิดหีบมาแล้วมีทองเยอะๆอุ้ยมีทั้งแก้วแหวนเงินทองนะคะถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไร แปลว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปค่ะมันอาจจะหมายถึงภาระมันเป็นภาระของคุณที่มันท่วมท้นหนักขึ้นหนักเอาการเลยค่ะเป็นสิ่งต่างๆที่คุณต้องแบกรับเอาไว้นะคะแต่ก็อย่ากังวลใจไปค่ะเพราะคุณจะมีอะไรเข้ามาอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องแต่การงานอย่างนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ผลตอบแทนนั้นก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำเหมือนทองที่คุณโกยขึ้นมาล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณฝันว่าได้ทอง2เส้นนะคะถ้าเป็นทองคำ2เส้นนะคะหมายถึง จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้านระวังเรื่องของอารมณ์ของคุณให้ดีค่ะอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงจะเหวี่ยงนะคะจะไม่มีเหตุผลจะดูงี่เง่านะคะเพราะมันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณเลยนะคะหรือเพื่อนของคุณที่คุ้นเคยเนี่ยก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือทำตัวห่างเหินกันไปซะอย่างนั้นนะคะความรักของคุณก็มีวี่แววนะคะที่จะได้คนที่อายุน้อยกว่ามาเป็นแฟนนะคะหรือเริ่มมาจากเพื่อนสนิทแล้วพัฒนาค่ะ การงานถ้าคิดที่จะโยกย้ายนะคะช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการย้ายงานค่ะต้องรอไปก่อนนะคะอย่างน้อย อีก2เดือนค่ะก็ถึงจะมีเรื่องงานดีๆที่สมควรจะโยกย้ายค่ะแต่ถ้าคุณฝันว่า ได้สร้อยทองล่ะคะถ้าได้สร้อยทองหมายความว่าคุณต้องระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้มีผู้หวังดีประสงค์ร้ายเอาของมาให้คุณบอกว่าสิ่งนี้ดีโดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารการกินนะอย่ารับค่ะเพราะว่าจะมีเจตนาอื่นแอบแฝงด้วยนะคะเขาก็มาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ ควรจะทำบุญตักบาตรฟังธรรมให้สงบจิตสงบใจนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะว้าวุ่นจิตใจค่ะและก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณก็จะทราบข่าวจากผู้ปรารถนาดีเกี่ยวกับหวานใจของคุณไปหว่านเสน่ห์ให้กับผู้อื่นซะแล้วเห็นไหมมันเป็นความฝันที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเรารู้ตัวรู้ก่อนเราก็เตรียมป้องกันหรือแก้ไขเอาไว้เลยค่ะ แต่ถ้าฝันว่าได้ใส่สร้อยทองที่คอเน้นที่คอเลยนะคะหมายความว่าช่วงนี้มีโอกาส อาจจะได้รับอุบัติเหตุที่ทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆมีเลือดตกยางออกมีดบาดหกล้มอย่างนี้เป็นต้นค่ะและสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะจะได้สมความคิดเหมือนเนรมิตดั่งตาเห็นมีอุบัติเหตุแต่ว่าในเรื่องของความคิดในเรื่องของการงานกลับมีความพัฒนาก้าวหน้าค่ะระวังในเรื่องของความเดือดร้อนที่จะมาจากเพศตรงข้ามของคุณค่ะ แต่ถ้าฝันว่าได้สร้อยทองพร้อมกับพระเลี่ยมทอง ฝันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาค่ะหรือมิตรสหายที่เป็นคนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนพวกเขาเหล่านี้จะนำโชคนำลาภมาให้คุณค่ะและสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะที่เป็นในเรื่องของสิ่งรอบตัวของคุณบอกว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องเตือนกันค่ะเพราะจะเป็นช่วงที่มีเคราะห์กรรมที่ตามทันคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาเรียกว่าอกุศลวิบากนั้นส่งผลคุณต้องหมั่นทำบุญกรวดน้ำหรือสวดมนต์หรือแผ่เมตตาค่ะที่จะทำให้เหตุวิกฤตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยจากกิจวัตรประจำวันของคุณเนี่ยได้ลดลงบ้างนะคะ แต่ถ้าฝันว่า ได้แหวนทองล่ะคะถ้าฝันว่าได้แหวนทอง มีโอกาสที่จะได้เพื่อนใหม่หรือได้พบกันใหม่ๆนะคะกับเพื่อนใหม่ๆเลยนะคะในเร็วๆนี้ใครที่ทำดีก็จะเห็นผลเร็วๆนะคะส่วนใครที่คิดร้ายกับคุณนะคะเขาก็จะได้รับกรรมทันตาเห็นค่ะเพราะเขาไม่สามารถที่จะทำร้ายคุณได้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะโอกาสแบบนี้อาจจะไม่ได้มีบ่อยครั้งนะคะคุณก็ลองเสี่ยงโชคดูค่ะบางครั้งนะคะคนที่กำลังเรียกร้องความยุติธรรมเกี่ยวกับทางการเงินอยู่ก็จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยในการเจรจานะคะและทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีค่ะแต่ถ้าใครที่หวังอยากจะให้เงินเดือนขึ้นนะคะก็ต้องรอไปก่อนค่ะยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อยู่ห่างไกลค่ะแต่คุณจะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามีคำเตือนว่าคุณอาจจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วคุณจะกลายเป็นมือที่3เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาค่ะ แต่ถ้าฝันว่าแหวนหัก ถ้าเป็นความฝันอย่างนี้นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองให้มากๆเอาไว้ค่ะไม่ควรที่จะประมาทนะคะต้องมีความระมัดระวังตัวมีเกณฑ์ที่คุณเองนะคะจะถูกเอาเปรียบจากคนที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ การงานในช่วงนี้จะมีความล่าช้าไม่ราบรื่นไม่เป็นดั่งเป้าหมายค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณวางไว้นะคะอาจจะต้องมีความพยายามและอดทนอีกสักนิดนึงเพราะว่าในที่สุดนั้นก็จะประสบความสำเร็จค่ะบางคนอาจจะต้องมีการระมัดระวังเรื่องคำพูดที่ถูกตำหนิติเตียนค่ะซึ่งคำพูดเหล่านี้คุณก็อย่าใส่ใจสนใจค่ะเพราะเขาไม่ได้หวังดีกับคุณ ใครที่คิดจะซื้ออะไรในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องดูกำลังทรัพย์ของตัวเองค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะหมดตัวง่ายๆชักหน้าไม่ถึงหลังได้ค่ะสำหรับความรักนะคะมีเกณฑ์ที่มีคนอายุมากกว่าจะเข้ามาจีบเราค่ะแต่น่าเสียดายนะคะเพราะว่าคนนั้นเข้ามาอาจจะกินแห้วได้เพราะว่าตัวคนเองนั้นมีคนที่หมายปองอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นแหวนเพชรล่ะคะ ถ้าเป็นแหวนเพชรคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุให้ดีมีโอกาสที่จะได้รับการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเลือดตกยางออกนะคะเป็นเกณฑ์ที่ถึงจะทำอะไรกับคุณไม่ได้มากแต่คุณก็ต้องระมัดระวังค่ะบางคนก็อาจจะได้ไปร่วมงานสังสรรค์นะคะมีโอกาสที่ได้พบปะเพื่อนฝูงแต่ดูเหมือนว่าการงานในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่คุณต้องระมัดระวังและวางแผนให้ดีไม่อย่างนั้นงานของคุณจะไม่เสร็จตามกำหนดจะเกิดความล่าช้าค่ะระวังจะถูกตำหนิติเตียนเอาได้นะคะในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะพอใช้ได้นะคะถ้าเคยใช้ไปได้เท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาเท่านั้นนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของโอกาสในหน้าที่ของการงานที่เพิ่มขึ้นแต่ก็จะเหนื่อยสักหน่อยนะคะถึงจะประสบความสำเร็จในด้านของความรักนะคะคนโสดอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะต้องเป็นช่วงที่พ้นจาก3เดือนนี้ไปแล้วนะคะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นควรพูดจากันให้ดีค่ะแล้วความรักของคุณก็จะราบรื่นค่ะ แต่ถ้าฝันว่ามีคนให้แหวนทอง ฝันแบบนี้นะคะแปลว่าคุณกำลังจะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่ามีความสุขหรือเพิ่มพูนความสุขมากขึ้นนะคะแต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้บ้างนะคะมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเลือดตกยางออกได้เช่นกันค่ะแต่สำหรับใครที่ทำเรื่องกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารเรื่องของเอกสารเท็จหรือในเรื่องของคุณไปค้ำประกันกับใครนะคะเพราะจะเกิดปัญหาผิดพลาดและอะไรจะทำให้คุณ นั้นเป็นผู้ที่แบกภาระหรือจะเป็นผู้ที่เสียหายเองค่ะแต่ในด้านของการงานนะคะใครที่กำลังรอผลสัมภาษณ์งานอยู่เรียกได้ว่า คุณมีโอกาสที่จะได้งานในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยจะสบายใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่าควรที่จะอยู่คนเดียวนะคะแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วทุกอย่างต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาหมั่นเติมความรักกระชับความสัมพันธ์ด้วยคำหวานๆค่ะแล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นแหวนทอง2วงล่ะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาครอบครัวอยู่นะคะไม่ควรที่จะออกจากบ้านในช่วงนี้ค่ะเพราะอาจจะทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีค่ะบางคนอาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้รู้สึกไม่สบายใจค่ะซึ่งอาจจะมาจาก ญาติพี่น้องของเราเองนะคะการเงินใครที่กู้ยืมเงินไปนะคะจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนั้นและปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายและเบาบางลงค่ะส่วนการงานนะคะดูเหมือนว่าจะไปได้สวยค่ะบางคนที่ย้ายงานในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีของคุณค่ะจะได้รับการยอมรับได้รับความนับถือนะคะและคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะเขาก็ จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งและมีฝีมือค่ะในส่วนของความรักสำหรับคนที่กำลังโสดนะคะอย่าเพิ่งมีความรักดีที่สุดค่ะเพราะดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้อาจจะดูที่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่คุณก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตกลงปรงใจค่ะรอดูไปสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคนที่คุณหมายปองเอาไว้คุณมีคนที่แอบชอบอยู่บอกได้เลยว่าเขารู้ตัวแล้วนะคะ ถ้าฝันว่าเก็บแหวนทองได้ล่ะคะถ้าฝันว่าเก็บแหวนได้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังค่ะมีเกณฑ์ที่คนอายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะจะเจอกับเคราะห์ร้ายเคราะห์กรรมต่างๆค่ะหรือบางคนอาจจะทำของหายแล้วก็แตกหักได้นะคะรวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องของการเซ็นสัญญาก่อนจะลงนามอะไรคะต้องอ่านทุกตัวอักษรอ่านให้ดีค่ะต้องระมัดระวังนะคะที่จะทำให้เราได้เดือดร้อนในภายหลังค่ะด้านของการเงินนะคะจะต้องประหยัดขึ้นสักหน่อยและก็จะมีหวังในเวลาต่อมาค่ะพ้นจาก1เดือนไปแล้วการเงินของคุณจะขยับดีขึ้น สำหรับคนโสดนะคะในช่วงนี้เรียกว่ามีเสน่ห์ไม่เบาเลยค่ะเพราะคุณกำลังตกอยู่ในความสนใจของเพศตรงข้ามค่ะมากกว่า1คนซะด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณต้องค่อยๆศึกษาและต้องดูโปรไฟล์เขาให้ดีอย่ารีบร้อนค่ะส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญค่ะหรือของที่ถูกใจ จากคนรักนั่นเอง ถ้าฝันว่าใส่แหวนทองนะคะแล้วเป็นการใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายเหมือนกับแหวนตีตราจองหรือแหวนมั่นหมายค่ะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนมาเล่าเรื่องที่ไม่สบายใจให้คุณฟังค่ะคุณจะต้อง ช่วยเขาแก้ปัญหาและก็ ปัญหานั้นคุณจะช่วยเขาได้ค่ะและสุดท้ายนะคะคุณก็จะได้รับความชมเชยหรือความดีความชอบนั้นค่ะคุณจะได้รับความเจริญก้าวหน้าจากการนอบน้อมถ่อมตนของคุณเองค่ะการเงินนะคะอาจจะต้องมีความรอบคอบและประหยัดให้มากค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์อีก2เดือนข้างหน้าคุณถึงจะมีการเงินค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ดีขึ้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีค่ะในเรื่องของด้านการงานนะคะจะต้องระมัดระวังเพราะดูเหมือนว่ามีคนอิจฉาคุณค่ะและก็มองแล้วว่าผลงานของคุณนั้นโดดเด่นกว่าเขาและจะทำให้เขาเนี่ยมาก๊อปปี้งานของคุณได้นะคะสำหรับใครที่กำลังโสดอยู่มีเกณฑ์จะได้เพื่อนมาเป็นคนรู้ใจค่ะแต่บางคู่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งค่ะมีโอกาสที่จะมีปัญหาในด้านของความสัมพันธ์ค่ะ ฝันว่าเจอแหวนทองค่ะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะนำลาภก้อนโตมาให้นะคะแต่อาจจะต้องระมัดระวังค่ะในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนแอบเอาเรื่องของเราเนี่ยไปนินทาลับหลังนะคะด้านการงานจะต้องเกิดความล่าช้าค่ะไม่ราบรื่นค่ะเลยต้องหาวิธีที่มาช่วยในการแก้ปัญหาค่ะส่วนการเงินนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะจะมีในเรื่องของรายรับเข้ามามากในช่วงนี้ ในความรักของคุณนะคะใครที่แอบมีกิ๊กอยู่นะคะบอกได้เลยว่าคราวนี้นะคะคุณโดนแฟนจับได้แน่ๆแล้วการจับได้ครั้งนี้เขาไม่เคลียร์กับคุณนะคะเพราะเขาเลิกสถานเดียวค่ะ แต่ถ้าฝันว่าซื้อแหวนทองล่ะคะกำลังไปซื้อแหวนทองนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาค่ะแถมพวกเขาเหล่านี้นะคะก็ยังจะนำโชคลาภมาให้คุณอีกด้วยคนที่เคยคิดไม่ดีกับเรานะคะที่เคยเป็นศัตรูปองร้ายเรากลับจะมาเป็นมิตรกับเราจะมาขอคืนดีในเร็ววันนี้ค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังลงมือทำอะไรอยู่ก็ตามอาจจะยังไม่สำเร็จในเร็วๆนี้ค่ะบางคนอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ช่วยเหลือค่ะซึ่งอาจจะมาจากเพื่อนหรือคนสนิทของเราเองค่ะด้านการงานใครที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่เราอาจจะต้องไขว่คว้าหาโอกาสนี้ด้วยตัวเองเรียกว่าต้องช่วยตัวเองไปก่อนนะคะยังไม่มีใครที่จะมาสนับสนุนคุณหรือทำให้คุณเจริญขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะดูเหมือนว่าคุณจะเป็นที่ต้องตาต้องใจหลายคนค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรถไฟชนกันด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแนะนำบุคคลที่เหมาะสมกับคุณและเขาคนนั้นเป็นคนดีด้วยให้เปิดใจลองพิจารณาดูค่ะ แต่ ถ้าฝันว่าแฟนของคุณซื้อแหวนให้คุณ ถ้าฝันว่าเขาซื้อแหวนทองให้คุณนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะคะและที่สำคัญคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาของคุณที่คุณพูดอย่างแต่มีคนไปตีความอีกอย่างและจะทำให้เกิดความเดือดร้อนค่ะความเดือดร้อนนี้มีผลกับคุณนะคะ และด้านการงานนะคะใครที่เคยประสานงานหรือเจรจาอะไรไว้นะคะอาจจะต้องใช้ความพยายามอีกนิดนึงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะเรียกว่าใช้ฝีมือและก็ใช้ประสบการณ์ของคุณเนี่ยเจรจาต่อรองอีกสักระยะหนึ่งต้องอดทนค่ะด้านการเงินก็เรียกได้ว่าจับจ่ายอะไรก็คล่องมือไปเสียหมดนะคะเพราะว่าอะไรมันมีเกณฑ์รับมือซ้ายจ่ายมือขวาถึงขั้นว่าคุณอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะและก็รายจ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นรายจ่ายที่มาจากความจำเป็นที่เกี่ยวกับสุขภาพของคุณเองหรือคนในครอบครัวค่ะถ้าฉะนั้นนะคะคุณควรจะวางแผนการเงินเอาไว้นะคะใครที่ยังโสดนะคะอาจจะต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้คุณเจอใครก็แล้วแต่ก็ยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะไม่ควรจะเปิดโอกาสในช่วงนี้เพราะว่าคุณเปิดโอกาสไปแล้วท้ายที่สุดคนคนนี้อาจจะทำให้คุณอกหักรักคุดได้ค่ะ แต่ถ้าฝันว่าสวมแหวนทองให้กับตัวเองล่ะคะถ้าฝันแบบนี้นะคะแปลว่าคุณกำลังคิดที่จะขยับขยายธุรกิจใช่ไหมคะถ้าใช่บอกได้เลยว่ามันเหมาะมากๆค่ะเป็นช่วงที่คุณเหมาะกับการลงทุนและคุณก็ควรที่จะระมัดระวังไว้นิดนึงถ้าคุณลงทุนและคุณทำงานมากๆแล้วคุณทำเลยเวลา OT ไปนะคะ คุณกลับบ้านดึกๆต้องระมัดระวังคนที่จะไม่หวังดีกับคุณฉกชิงวิ่งราวได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของแหวนทองมักก็จะเป็นเรื่องดีๆและมีโชคลาภเพราะฉะนั้น เลขโชคลาภของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ